คงเทเลยนะนึง อันน่ะ
มันแล้วทุกคนหรือ
อันน่ะ
ฟองแล้วเดียน
ผางชึงน้ำจาน่ะ
หวดก็ได้หวด
ถ้าเลยอะไรก็ได้
หวดเลย
อ๋อมาแล้ว
ไปเร็วมั้ง
เราอะ ไม่รู้ไปไม่ไปเดี๋ยวถ้าอะไรสิ
ลำบืด
งั้นน่ะไปประชุมได้แล้ว โอ้เขียวปืดอีสานอีสาน
Sorry ass DJ.
โย what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัด ทุกคนเห็นไหมนู่น ทุกคน น่ามีนะเห็นป่ะเดี๋ยวเราไปสำรวจ หลังร่องนี้ก่อนทุกคนเพราะว่ามันต่อกับสายน้ำข้างบนนู้นที่มีปลากัดมันน่าจะลงมาข้างล่างนี้ แต่ว่าถ้าไม่มีเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้น วันนี้ก็มาลุ้นกันว่ามันจะได้ปลากัดหรือเปล่าเพราะว่าเป็นแหล่งใหม่ใหม่ดิกๆสดดิกๆมาดูไม่รู้กันว่ามันจะเป็นสีอะไรนะถ้าได้นะ และก็ไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์ไหน ก็มากันแล้วล่ะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์และตามมาเลยไป let's go โน่บางจ่ามาตีปลาช่อน วางเติบมันแล้วมังเงียดเกือบเรียกว่า เกือบได้แล้ว เดี๋ยวมังเงียดมาเลยเนี่ย ที่ร่องนี้แหละก่อน เผื่อว่าจะได้ ไม่รู้ว่ามีไม่มีแต่ว่าลองเลยได้ เพราะมันเป็น มีป่าผักบุ้งทุกคนในสัญชาตญาณมันของเอียดมันเห็นว่า น่าจะมีลุ้นมั่งอะไรแบบนั้นไง นะถ้ามีก็ ผางเชิงนะมันนี่สิ ถ้าไม่มีก็ไม่มี แต่ถ้ามีได้เป็นแหล่งไมลาได้พี่เออ บังเอียดนั้นเป็นผู้คิดค้นพบอ๋อมีเลยวันนี้ทุกคน อันทำดุลลาบังจา พบแล้วบังจา มีปลากัดทุกคน ผางเชิงแล้วบังเอียด อันทำดุลลา พบฟองแล้วมาลุ้นกันว่าจะมีตัวไหมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ทุกคน ผางเชิงแล้ว ผางเชิงแล้วทุกคน โอ้โหเอาชิบหายมีแต่ลูกไม่มีปลา เอาทุกคนมีแต่ลูกปลาอยู่ไหน โอ้โห เอามีแต่ลูกพบแล้วมึงจ้า มึงจ้า มีของ มี สวยเลย FC เสร็จบังเอียดครับนี่ ผางชึ่งเลย นี่ก็เรียกว่ามีของทุกคน แต่ว่าบังเอียดพาชะกากมาเอง หน้าลูกมันเห็นไหมทุกคนนั่น อันไหนไหมลูกมันนั่น ไปต่อไปต่อ มา บังเอียดบอกแล้ว ว่ามีของ มีของจริง อ่านเกมแล้วไม่เคยพลาดบังเอียด ลงปุ๊บเจอปั๊บทุกคน เห็นแล้วไหม อ่านเกณฑ์แล้วว่ามีก็ต้องมี FC แต่ว่ามาดูกันว่าจะได้ตัวสวยไหม เอาพบพวงเล็กเดียว แล้วก็ได้ลูกมัน พบฟองเลยมึงจ่าเดียว แล้วก็ได้ลูกมันบังเอียดพาชะอันไม่ดีมา
มาจับปลากัดกับหลวงเอียด
เนี่ยพบฟองเลยเล็กเดียว
หลวงเอียดยอบ
ผางชึ่งเลยมึงจ่า
ฟังจริงเลย
ฟองสวยนาด แล้วก็มีลูก ที่เหลือก็ท่าเล
ที่เหลือก็ทะเลอย่างเดียว
เป็นแหล่งเด็ดลาวเลยเนี่ยร่องไม่นี่มันจ่า ผางชึ่งเลยเลย แต่ว่าร่องไม่รู้ลึกไหมนะมึงจ่านะ แลก่อนแลพบกองก่อนนะเล็กเดียวพบแล้วกองหนึ่ง เนี่ยรอยมัวปะเนี่ย
แล้วตัวมันไปไหน
นี่ถ้าพาชะใหญ่ๆมันเหยียดลงนี่แล้ว แต่นี่ต้องหาควงก่อน เล็กเดียวพบไปควงหนึ่งทุกคน
ช่วงนั้นเลยที่
มัน เล็กเดียวได้ลูกมันเต็มคอกเลย ดูมันเห็นว่าข้างบนตรงแก เดี๋ยวตรงนี้ดิ แล้ววอดสวยเลยนี่มึงจ่าเล็กเดียวมา ทุกคนมา ตรงนี้เนี่ยเสียดายเล็กเดียวที่เห็นไม่ได้ใช่ปะ ไหน ตรงนี้มีกองไหมตรงนี้ วอดเหรอเด้วอดอยู่นี่ เด้มันจ่าวอดอยู่นี่เดียว ทุกคนวอดอยู่ไหนแล้วอยู่นี่ไหมเดียว อยู่ตรงนี้ไหมวอดเดียว อยู่แถวนี้ไหม ตรงนี้สามจ่าเดียว แต่ว่าชะพัง
โอ้ที่สวยขึ้นดำบึดเลย
นั่นนะลูกมันเห็นไหม
ลูกมันยังแต่ว่า
งั้นนะดำบึดนั้น ใช้ได้ลึกแค่ไหน
นั่นน่ะลูกมัน
ยังปลา มา ร้องตักตัวโดดไว้น้องๆเน่ได้ ระดับการมึงเห็นมานี่คือได้นี่ แต่ว่าร่องก็ ถือว่าเชี่ยวชาญมันโตมาจากร่องนู้นนั่นจ้ะ หันเลยที่เลงว่า
ภาพนี้พอแต่ประกัดไม่สวย
ลงมาเลยข้างล่างลงมาเลยข้างล่าง
ภาพมัน
เผื่อว่าปางเชิงแล้วนี่ พาชะผิดมาแล้วจ้าปัญหาก็คือ ถ้าพาชะถูกมานี่โอ้เนี่ยฟองหลายซีนี่มันจ้า คงเทเลยนะนึง อันน่ะ
มันแล้วทุกคน
อันน่ะ
ฟองแล้วเดียน
ปางเชิงแล้วจ้าน่ะ
วดก็ได้วด
ถ้าเลยอะไรก็เลย
วดเลย
อ๋อหมดแล้ว
ไปเร็วมั้ย
เราว่า ไม่รู้ไปไม่ไปเดี๋ยวถ้าอะไรดิ
ดำมืด
งั้นน่ะไปประชุมได้แล้ว โอ้เขียวปืด
ตัวเมียทุกคน
อีสานอีสาน อีสาน ตัวใหญ่ของจ้า
ของเท่เลย
สีขวาเลย
ถุงอะถุงตัวโยด้วย
เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงจ้า
ว่าโยเลย
อย่าบอกบังมาดอย่าบอกบังมาด
อย่าบอกบังมาด
บังมาดบังมาดอย่าเลยคลิปนี้
บังมาดอย่าเลยนะคลิปนี้
ห้ามกดแชร์แป้งบังมาดเลย
ขึ้นบึกมาเลย
ห้ามกดแชร์แป้งบังมาดเลยพบพวงแล้วก็พบตัวตืบ เคยอยากกดแช่แป้งมาเดี๋ยวมาดู
เหลือเชื่อเรามาอยู่มุมนี้ไง
เอาบังเอียดผู้ค้นพบปลากัดบังจ่าถือ
เอา
บังเอียดผู้ค้นพบปลากัดทุกคนเห็นไหม ฮันน่ะ
ตัวใหญ่น่ะ
โอ้ใหญ่แล้วพี่อยู่แก้มเขียวด้วยน้องจ้าเนาะ ทุกคนเลยเต็มปากเต็มมือ โอ้โห FC
เรียบร้อยเราถ่ายกล้องนี้ใช่ไหม
ปางชื่ง จริงเหรอ นี่
มันไม่ค่อยโฟกัส
มึงจ้า
ของเรากัน
แก้มเท่น
ไหน
น้ำจ้าแก้มเท่น
โอ้ยของเท่ทุกคน
โอ้โหใส่ถุงเลยถุง
เลยที่ เลย
งั้นน่ะ
เลยนู้นทุกคน
น่ะแก้มเท่น
โอเคใส่ถุงก่อนเล่นในถุงก่อน
ใส่ถุงก่อนใส่ถุงเลยที่เลยที่เลย โอ้โหแก้มเท่นสวยหน่อย FC
โอ้โหนั่น
ว้าวบังจ้า
ว้าว มันเป็นอะไรอ่ะ
บังเอียดทำของแล้วลาว แก้มเท่นสวยลาวเล่งไหม
มึงจะทำของเราประกาศได้แล้ว
บังจ้า พางเปลี่ยสบลาเฮวบังมาด
ไหนเลยกัน
อย่าบอกบังมาดเดี๋ยวบังมาดมาเห็นแล้ว
นี่เลยตรงนี้ทุกคน เห็นไหม กล้องเลยกล้อง
บังจ้าบังเอียดพบเล่งไหมได้แล้ว
ดูทุกคน
ทุกคน ปิงขอบแล้วยัง พบฟองแล้วก็พบตัว บังจ้าเห็นแล้วไหม บังจ้า บังเอียดไม่ต้องไปไหนแล้วที่นี้ ฮะ บังจ้าบังเอียดไม่ต้องไปไหนแล้วเตียนลาวรู้นี้
เปลี่ยนอยู่ตรงนี้ไงไม่รู้กี่คลิป
เตียนลาวทุกคน
เปลี่ยนอยู่ตรงนี้ป่าเตียนลาว
ห้ามใครมาเพราะว่าบังเอียดไม่บอกว่าอยู่ไหน <laughs> บังจ้า
เปลี่ยนตรงนี้ป่าเตียนลาว
อย่าบอกใครว่าอยู่ตรงไหนนะ บังจ้าอย่าบอกใครนะ บอกบังเอียดคนเดียวพอ โอ้โหลึกกันได้แต่ว่าเฮฟซี
เรียกแล้ว
เดี๋ยวเลยไม่พบฟองที่
ร้อนได้พองเลย
ฟองปลาฟองเลยเดียว
ตัวใหญ่ด้วย
ย่อยแล้วก็สวย ทรงก็คล้ายอีสานเลยเหมือนกันเนาะ
ตรงมันได้หมดเลย
สวยสวยสวย แล้วก็ดูหัวแรกดูบังจาไม่ได้ใช้ได้
โอเคเราเปลี่ยนกล้องกันก่อน
โอเคล่ะดู
ไม่กล้องนี้มันในนั้น
อ๋อ
มันวับวับเลย
ในเลขของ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  เลขของเลขของ โอ
โอ้
ของแท้้ ตื่นเต้นเลยนะ
เปลี่ยนฟิลเตอร์
ปางชื่ง FC ดูเหมือนว่าจะ ต้องส่งอะไรดีๆ FC เพราะมันดูยาก ดูยากมาก พอเห็นปั๊บก็พังชึงเรื่องอย่างเนาะ ดีนะออกไปประชุมอยู่แค่นะ ถ้าประชุมไกลๆเรียบร้อยแล้วเดียว บังเอียดมาเวียนไว้แล้ววันหนึ่ง FC เห็นไหม บังเอียดบอกว่า เวียนแล้วผางเชิงจริงบังใหญ่หน่อย
ของแท้เลย
ของแท้ โลบังจ่าสุดยอดแล้วบังเอียด
ที่มากเลย
คนพบเหล่งใหม่ให้ลาวบังจ่าทัดเบ็ดเลย
ที่มากเลย
บังจ่าทัดเบ็ดเลย
ไม่เปลี่ยนฟิลเตอร์
อ๋อไม่บังจ่าทัดเบ็ดเลยทุกคนบังจ่าตีนู้นอยู่บังจ่า พบฟองแล้วนะ มัน ทำการแล้ว พบฟองให้เรา
เปลี่ยนกันแล้ว
ไม่รู้เดี๋ยวอะไรก่อน ชูน
โอ้ศูนย์โอ้ย
อ๋อดีเลย
ซัดเบ็ดเลยทุกคน
มาเก็บผักบุ้งให้แล้วบังเอียดรอ เอาเนาะนู่นพวงพี่แล้วจ้ะ ขึ้นมาแล้วจ้ะ FC
อ๋อขึ้นไม่ได้แล้วก็อยู่
เอาลึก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  ลึกลึก FC ระวังระวัง
ไม่น่าปลาเบ็ดมาเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ของเทของเท
เดี๋ยวว่าพบของ
มันพบของพบของพบจริงไม่พบร้อน มึงเหยียดร้อนแต่ว่าบางจริงก็แรงจริงนะ อันนี้อันนี้เล่ยาวเลยนี่ ลงเนียน
ต้องมีของต้องเร็ว
น่าจะมีตลอดเพราะว่าน้ำแห้งจ้ะ ได้มึงเห็นว่าน่าจะมีพ่อพันธุ์แบบ
นี่เหล็กใหม่ใช่ไหม
ใช่ น่าจะมี
มันเหยียดไม่เคยมาที่ตั้งแต่ไหน
ไม่เคยไม่เคย
ดวน
น่าจะมีพ่อพันธุ์แบบเป้งๆเห็นป่ะ เดี๋ยวเราไล่ลงไปเลยข้างล่างกันนะถ้าคลิป เผื่อว่าพบ
เดี๋ยวไปจะสักหน่อยเลย
นี่เราไล่ข้างบนก่อนมัน เดี๋ยวบางจ่ายประชะเราปิดคลิปก่อนวะ เอาตัวเดียวก่อนคลิปนี้ให้แลเป็นเยิ้มก่อนมา เดี๋ยวมั่วมาแล้วไง
พอได้ของม่วงมาแล้วทุกคนเลย
รอ FC ปลาสวย
ได้กัน
นั่นเนาะ
ไม่เคยเกลือ
แลแก้มแลแก้มมึงจ้า เอาเนาะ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  อะไร
ของเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วตามอะไรคลิปอื่นถือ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 
มาเลยหันมาเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบางจ่าสตอรี่และเพลงวิถีกุเลด้วยนะ
ไม่สวย